เชิญเลยจ้ะ
ไปห่างๆอีกได้ไหมพ่อเดี๋ยวพี่จะจับปลาตัวผู้มันจะดีดน้ำ
เดี๋ยวได้ยังอู้
หลายแห้งตัวนี้
อ่ะแป๊บนึงย้ายที่ย้ายที่
ไปอีกเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
ไข่สวยนะครับพี่ตองนี่
ไข่สวยมากเลย
ชั่งน้ำหนักไข่ไหม
จบ ยังครับ พอครับ โจแววตาช่างอยู่ตรง
กระติกข้างบนไม่ใช่เหรอ
ข้างประตูที่มันเปิดน่ะน้องครับ
น้ำเชื้อตัวผู้นะครับ
มันเพียงนิดเดียว
นี่โอ้ย
หมุนหมุน
คน
หมุนหมุน
หมุน โอเค
อ๋อ
น้ำเชื้อพอแล้วครับ
หมุน
ไม่มาครับผม
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ่งการรีด ปลาเกล็ดเงินเนาะครับหรือว่าปลาจีนเนาะครับ เดี๋ยวขั้นตอนเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับ
แต่บ่มีตัวที่สองเนาะ
ปลา ดีมันสำรองไว้เนาะ
ว้า
เดี๋ยวปลาขึ้นเหนือลงขึ้นบ่ครับ
เกือบ ยังถาม
ไม่หางเด้อน้องเด้อ
ครับมื้อนี้มาเบิ่งการ รีดปลาเกล็ดเงินครับหรือว่าปลาจีนเนาะครับ
หางไป
โอ้ผ้าขนหนูยังเอาไปซักบ้านพี่นกกันนะผ้าขนหนู เอา สั่นแล้วหัวสั่นแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
เช็ดมือพ่อเช็ดมือพ่อ ที่ เอา
เออใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อู้ไข่ไหลเลย
พี่นกเอา วางก่อนครับแล้วก็เอา ผ้ามาเช็ดก่อนครับคุณพี่ครับ
นี่ไง
โอเคครับ โอเค อ่ะ ไม้จับผ่านเลย
เอาพ่อจับหางหาง
โอเคครับ ไม่เป็นไร
อู้ไหลเลย
จับได้ไหม
ไม่เอาลงต่ำกว่านี้ครับเอาลงต่ำกว่านี้ครับโอเคครับ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ไข่สวยนี่ไข่สวยนี่
โอ้ยางงาม
ไข่สวยครับ พี่นกจับตัวผู้รอเลยครับ
เดี๋ยวน้ำไม่จะดีใส่เด้อ เดี๋ยวเอาไข่ไปก่อนพ่อเดี๋ยวน้ำจะดี
พี่นกจ๋ามาเช็ดมือ เช็ดเลยจ้ะ
ไปห่างๆอีกได้ไหมพ่อเดี๋ยวพี่จะจับปลาตัวผู้มันจะดีดน้ำ
เดี๋ยวได้ยังอู้
ไหลแห้งตัวนี้
อ่ะแป๊บนึงย้ายที่ย้ายที่
ไปอีกเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
เอา ไข่สวยนะครับพี่ตองนี่
ไข่สวยมากเลย
ใช่น้ำหนักไข่ไหม
จบ ยังครับ
พอไหม
โจไปเอาตาช่างอยู่ตรง
กระติกข้างบนไม่ใช่เหรอ
ข้างประตูที่มันเปิดนะน้องครับ
การเตรียมตัวผู้
เห็นไหมโจ
ตัวผู้ทีเนี่ย
มาละ เดี๋ยวไหมช่างน้ำหนักไข่ก่อนไหม
แล้ว
ไหมได้ไหม
น้ำเชื้อตัวผู้นะครับ นี่
หมุนหมุน
คนหมุน
หมุน พอพอ
น้ำเชื้อพอแล้วครับ
หมุน
ไม่มาครับนะครับก่อนที่จะเอาน้ำลง ไม่คนเลยนะน้อง คนเลย
ไม่ได้ล้างน้ำเกลือใช่ไหมพ่ออันนี้
ไม่ได้ล้างครับ
อ๋อ กำลังคือขั้นตอนล้างไข่
ไม่ต้องกลัวไข่ ไม่ต้องกลัวไข่ ไม่กลัวไข่
เอาสองถังนะครับ
ไม่ได้
ไม่เอาของถังเลยนะ
โอ้ไข่ลายแห้ง ไปก็จะเป็นการลงถังเพาะฟักนะครับ
การปรับน้ำเราจะปรับน้ำให้มันเพื่อที่จะไม่ เดี๋ยว
ใช่ไหมเยอะมากเนาะ
เอาสองถังก็ได้
โอ้เดี๋ยวไอ้จับให้เดี๋ยว
เห็นมันไม่ได้เปิดเป็นอะไร
เออมันดันสูงแห้งดันมันสูง อันนี้ก็คือถังเพาะฟักนะครับ โชว์ดูไหมโชว์ดู แล้ว
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามา
เอาได้ไหม
รออยู่
เอาตัวมือตัวอุดแล้วบัดนี้ นั่นนั่นนั่นเอาก่อน
ไปหรอ
เอาละเอาเอา มือออกเปิดออก โอเค
โอ้ไข่
แต่ตรงนี้มันปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆก่อนไม่ปล่อยมันไหลไป ปล่อยไปเรื่อยๆ แล้วเขาเข็นเลือดมันจะออก มันจะไหลมันเอง
ออกแล้วนะ
กำแล้วก็เข็น
ไข่ดีมากเลย
พอมัน นี่ลงเราค่อยค่อยเข็นมัน เอาเลย เรื่อยๆเรื่อยๆค่อยเข็นมัน ไข่เยอะนี่ ก็เขาเข็นมันจะไม่เลือด โอ้โห
หมดไปหัวหน้านก
ว้ายบ่หมดง่ายหรอก
เป็นล้านฟองได้เนี่ย ผู้เชี่ยวชาญได้เนี่ย
มันบ่ได้
ดีไหม ดีแจกแล้ว
เรื่องว่า
เลือด
พอไป
แสบแล้ว
ปล่อยครับมัน ตูม
โอ้โหไม่ฮะ
ต่อไปรีดตัวผู้
เรื่องอะไรครับเชิญไปครับเอาตัวผู้
เดี๋ยวทำกัน
ชั่งน้ำหนักกันบ่
ซ้ำกัน
ต่อไปก็สิรีดน้ำเชื้อตัวผู้นะครับ
โอ้ ปัดแล้ว เดี๋ยว
นี่บ่น้ำ
เดี๋ยวน้ำมันนะ
นี่ค่ะ
น้ำคือบ่มีหัวหน้า มีแต่เหี่ยวแท้
มีแต่น้ำจ้ะ
อ่ะ
ตัวแม่บ่นี่
แม่บ่
มีอีกบ่ล่ะ
แม่บ่
แกมเลย
มาครับบัดนี้ มีแท้ตัวนี้ มีน้ำเชื้อแล้วตัวนี้
เออ หมุนไป หมุน หมุน หมุนไปใกล้มือเฮานี่
เอาพูดอะ
เออ นี่สวยไป นี่เกือบออกมาหน่อยสิเนาะ ได้แล้ว สวยแล้ว เอา เลือด เลือด สวย คนทั่วๆ แต่บ่มีตัวที่สองเนาะ
ดีมันสำรองไว้เนาะ
เออ
เดี๋ยวปลาขึ้นเหนือลงขึ้นบ่ครับ